เอลซ่าคิดยังไงกับคนที่มาว่าเราไม่ตรงต่อเวลาส่งใบสมัครไม่ทันอะคิดง่ายๆเนาะถ้าเราเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลาการแก้ปัญหาก็คือต้องเป็นคนตรงต่อเวลาแล้วคิดยังไงกับการที่มีคนเข้ามาว่าเอลซ่าไม่ได้สนใจค่ะเอลซ่าไม่เคยให้ค่าเลย นะถ้าเข้ามาด่าแบบไม่สร้างสรรค์เข้ามาด่าแบบเป็นการติแล้วไม่ได้ก่อเป็นการว่าเพื่อความสะใจเอลซ่าไม่ได้สนใจเลยเอลซ่าไม่คิดว่าคนที่เข้ามาว่าเอลซ่าเขามีค่ามากพอที่จะเอาคำพูดเหล่านั้นอะมาใส่หัวนะมาใส่หัวเอลซ่านะคะ สิ่งที่เอลซ่าคิดว่าทำได้ดีที่สุดคือเอลซ่าต้องปรับปรุงตัวเองในส่วนที่ควรจะต้องปรับปรุงทำตัวเองให้ดีขึ้นเท่านั้นพอ ถ้าเขาบอกว่าเราเป็นคนไม่ตรงเวลาโอเคเราจะแก้เราจะเป็นคนตรงเวลามันไม่ได้แก้ยากนะคะทุกคนคะ เราอะรู้ว่าคนที่เข้ามาติเข้ามาว่าเราอะจะรู้ว่าเจตนาเขาอะคืออะไร นะคะทุกคนค่ะ